อยากรู้ว่าโอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาดูเอานี่เรามาอยู่กับ Cooking Battle นะกับช่อง ZoneHaTV เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะวันนี้ผมก็จะมาทำอาหารนะให้ทุกคนได้ดูกันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็มาดูกันดีกว่าว่า ผมจะหลุดหรือเปล่า ก็หลุดแน่ๆเลยเย้ สวัสดีผู้ชมอีกครั้งหนึงนะครับวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองนะครับผมนะฮะตอนนี้เราอยู่กับเกม Cooking Battle นะฮะโอ้โหในรอบนี้ผมบอกเลยนะผมจะมาเป็นลุงตุ๊ตู่ <laughs> ลุงตุ๊ตู่ มาดูกันว่าผมจะแสดงเป็นคนคนนั้นได้ดีแค่ไหนนะฮะเพื่อนๆก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าผมแสดงดีแค่ไหนแล้วกัน <laughs> เอาว่าเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมดีกว่านะครับว่าลุงตุ๊ตู่จะทำอาหารได้เก่งสักแค่ไหนนะฮะไป let's go สวัสดีคุณเจคเก้นไปด้วยนะวันนี้ ผมลุงตุ๊ตู่จะมาเป็นเชฟหนึ่งวันนะ ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ มีอะไรก็ช่วยๆกันนะ ระวังให้โดนหนีบด้วย <laughs> ระวังโดนหนีบด้วยนะ ผมจะเป็นหน้าที่ ในการเสิร์ฟเองนะเข้าใจนะ ระวังลูกบอลไปแล้วลูกบอลแล้ว ผมกลัวคุณโดนลูกบอลมากเลยนะคุณรู้ไหมอ่ะ ระวังลูกบอล เป็นไงบ้างอ่ะผมหั่น เฮ้ยระวัง
Nope.
โอ้ยเสียวแทนเนาะเสียวแทนเนาะไม่เป็นไรผมเนี่ย จะทำงานให้ดีที่สุดเลย มันเป็นหน้าที่ของผมไง ไม่มีใครทำดีกว่าผมแล้วล่ะนะคุณรู้เปล่า เฮ้ยชุบเฮ้ยวิ่ง อร่อยห่อไปเลยใช่ไหมล่ะ ไม่มีเดสกะ เฮ้ย ระวังลูกบอลล่ะ ลูกบอลล่ะ ลูกบอลตัวอะไรอ่ะผมจะหลุด character ไม่ได้ฝากด้วยนะเฮ้ย ระวังผมเตรียมปลาให้คุณกินด้วยอ่ะอันนี้ น้องปลาวาบเข้าให้หนึ่งดอกแต้มเราตามทันชัวร์บอกเลยเดี๋ยวนะ ขาดของขาดไม่ คุยกับผมได้ไหมครับเราคุยกันได้นะมีอะไรก็คุยกันนะ <laughs> มันจะไม่อยู่แล้วนะเรากำลังตามเขาอยู่นะช่วยๆกันมีอะไรก็ช่วยๆกันวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้วใจเย็นใจเย็นใจไม่คนเล่นนะคือกูเนี่ยใจเย็น <laughs> มันจะไม่ทันแล้วเว้ย เอาดิวะเอาดิวะเต็มตามมาแล้วเว้ยเต็มมาแล้ว อันตรายมากเลยอ่ะโอเค อันนี้เราเตรียมจานเรียบร้อยแล้ว ฝากด้วยมาฉันจะเสิร์ฟให้เองนะ เดี๋ยวเราจะช่วยหั่นนะมีอันนึงที่ยังไม่หั่นใช่ไหมใช่มาเดี๋ยวเราช่วยหั่นโอเคเราเตรียมจานไว้ให้ เราหยิบอุ้ยไม่มีข้าวเลยต้องการข้าวอ้าว นายเอาข้าวเราไปอ่ะ มีอะไรก็จะช่วยกันนะ เอาข้าวไปก็เอาข้าวมาหั่นด้วยเดี๋ยว <laughs> ไม่โดนดิบแล้ว ขอเสิร์ฟก่อนสักอันนึงอ่ะบอกเพื่อนก่อน อย่าเพิ่งเสิร์ฟนะเราคุณสองก่อน <laughs> อะไรวะเนี่ยมา one two โอ้ยระวังระวังไม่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 โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย <laughs> เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เอาดิเว้ยแต้มนำแล้วเว้ยตอนนี้เราขาดปลาเดี๋ยวเราช่วยหั่นนายนะเอ้ยไม่ใช่ ช่วยหั่นหมูเฉยนะ <laughs> จะฆ่าทีมตัวเองซะแล้วอะไรวะเนี่ยโอเคมาแล้วมาแล้วมาซึ่ง เอาดีมามีอาหารพร้อมเสิร์ฟนะมีอาหารพร้อมเสิร์ฟนะตอนนี้ก็ประเทศชาติก็มีอาหารการกินที่ ก็ตามนั้นแหละ <laughs> ไม่เร็วเอ้ยโอ้โหเจ้าฟองสบู่เจ้าฟองสบู่โอเคฟุบฟับรับโชควางไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเอากุ้งให้เดี๋ยวเราไปเอากุ้งให้กุ้งให้กุ้งเอากุ้งมา10 วินาทีสุดท้าย10 วินาทีสุดท้ายเสิร์ฟไปเลยละกันเสิร์ฟไปเลยละกันโอเคมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งมีอันหนึ่งวางเอาเด็ก4 3 2 1ชนะแล้วเย่ <laughs> สวัสดีครับ เราเคยรู้จักกันหรือเปล่า <laughs> สวัสดีเจ้าแจ็คมีอะไรก็ช่วยๆกันนะช่วงนี้อาหารการกินนี่ขาดบกพร่องนะ เฮ้ยหลบก่อนเลยละกันโอ้ย2 ลูกเลยเหรอเนี่ย อันตรายจริงๆเลย กินกันแล้ว กินเก่งมันกินอะไรหลายๆอย่างเลยนะ <laughs> เตรียมให้เดี๋ยวฉันจะเตรียมให้นะใส่จานไว้ก่อนเลยแล้วกันนะโอเคเอา วางไว้นี่ก่อน มา เตรียมทำการเสิร์ฟไปอีกหนึ่งอันเลยแล้วกันล่ะ โอเคลบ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 โอ้โหกิน อร่อยหลายเด้ออร่อยหลายเด้อหยิบมาก่อนเลยละกันอันนี้ก็มาใส่ไว้ก่อนแล้วก็เสิร์ฟป๊าบเขาให้เสิร์ฟป๊าบเขาให้วิ่งมาหยิบไว้ตรงนี้โอเควางไว้ก่อนเลยละกันตอนนี้ขาดมะเขือเทศอย่างมากมายมากมายหลายกองกองมากมายอะไรกันครับเนี่ยโอเคนี่ก็เสิร์ฟได้เลยนะป๊าบสวยครับสวยครับพี่สวยครับผมนะ วางไว้ก่อนเลยสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กเนี่ยเป็นผู้นำประเทศเทเดเนี่ยเราต้องดูว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยเราขาดอะไรใช่เราขาดหลายๆอย่างเลยในประเทศนี้ <laughs> กิน อ้าวหลบเว้ย ไปก่อนเลยละกัน ละ มาอันนี้มากินเอามากินแล้วก่อน หั่นเลย สวยวางไว้ วางไว้ อันนี้ <laughs> เตรียมพร้อมนะกับการเสิร์ฟในครั้งนี้ ป๊าบก่อนเลยละกันวางไว้หนึ่งวางไว้หนึ่งก่อนเลยนะ ตอนนี้มันขาดสนมากเลยนะของฉันขาดนะ นายสามารถช่วยฉันได้ไหมอ่ะฮะเจ้าแจ็ค มีอะไรก็ช่วยๆกันนะช่วงนี้นะ อะไรมันหมดก็เติมนะ <laughs> อะไรหมดก็เติมนะช่วงนี้นะ อย่าปล่อยปละละเลยใช่ ถ้าปล่อยปละละเลยนะมันก็ยิงหมดเข้าไปใหญ่ <laughs> มันต้องเติมของนะช่วงนี้ของขาดนะฮัลโหลคุณผู้ชมช่วงนี้ของขาดนะครับผมเนี่ยเอามาใส่หน่อยแล้วกันเดี๋ยว <laughs> เอานี่มาใส่มับมับมับสวยครับผมเอาสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ชีสเค้กสตรอเบอรี่ชีสเค้กใส่เข้าไปเนี่ยการกล้วยมีกล้วยมีสตรอเบอรี่มีกล้วยสตรอเบอรี่ thank you อาริกาโตมาเซมาเซโอเควางไว้ก่อนระวังระวังอันตรายเหลือเกินกินมับเขาให้โอเคเพื่อนเอาอะไร one two สวยครับเพื่อนหั่นเร็วมากๆเพื่อนหั่นเร็วมากๆครับตอนนี้50วินาทีสุดท้ายด้วยเฮ้ยโอเคหั่นไว้ก่อนวางไว้วางไว้ของโอเควิ่งมาเลยแล้วกันป๊าบสวยครับสวยครับขอกล้วยโอเคโอ้นี่แต้มเรา 4,300 นะนะครับ 3,600 นะบอกแล้วนะเราเนี่ยเก่งมากเลยนะนายทำได้ดีสุดยอดเลยนะแล้วตบมือให้นะหยิบมากินหมับเขาให้โอเคเพื่อนเราจะได้หั่นเร็วขึ้น <laughs> น้องหมูสายโยกเว้ยรู้หรือเปล่า น้องสายโยกโยก <laughs> โอ้ยไม่นะเพื่อนโอ้ no โอ้ yeah โอ้ yeah โอ้ no no ช่วยด้วย โอเคเรามีเวลาไม่มาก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 3 4 3 3 2 1เย้ <laughs> คือไม่พอใจก็ถึงกันออกเกมเลยหรือไงอ่ะฉันแค่หลุดไป 2-3 ครั้งเอง <laughs> หลุด 2-3 ครั้ง เกมคุณภาพจริงๆเลยนะหลุดอย่างนี้ก็เดินตามฉันใช่ อยากจะบอกให้คุณผู้ชมได้รู้นะไอ้คนข้างๆเนี่ยอะ What คนที่อยู่ทีมเดียวกับผมตอนนี้คือเขาหลุดนะฮะก็เป็น น้องบอทตัวน้อยที่เดิน มาชน <laughs> เดินมาชนทำไมอ่ะโอเคเราก็จะมาดูบอทกันละกันนะฮะ <laughs> เราอยากรู้ว่าโอ้โห ทำไมบอทมันเป็นอย่างนั้นอ่ะบอทโคตรโหดเลยเอา ดูเอา เดี๋ยว คืออะไรบอทไม่พอใจอาป้าฟาดหน้าเพนกวินเหรอไม่บอทต้องทำตัวอย่างนี้ด้วยอ่ะทำไมต้องทำตัวรุนแรงด้วยอ่ะเอ๊ะจะบอทตัวน้อยนี่แน่เราจะดันบอทตกน้ำครับเอ้ย <laughs> บอทกูบอกกำหมัดแล้วนะเว้ย <laughs> บางทางดูซิว่าบอทจะรังแกเราหรือไม่เอาว่าบอทไม่รังแกเราฮะและสไตล์บอทก็คือเขาจะหั่นปลาเป็นชีวิตประจำวันนะครับผมแล้วก็เดินกลับมาแล้วไงต่อเดินกลับมาแล้วยังไงต่อเขาจะดันเราหรือเปล่า พี่ได้ยืนริมขอบผาเลยนะน้องจะไปดันพี่ตกน้ำจริงๆเหรอนะ อดใจไม่ไหวแล้วสิ <laughs> น้องทอเราเนี่ยมีความมุนะบ้างเลยอะไรคือมุนะวะนะมีความพาหะอะไรคือพาหะ <laughs> มีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งโอเคเราหยิบข้าวให้เขาแล้วกันนะโอเคเอาไปเสิร์ฟไป ตอนนี้บอกเลยฉันจะทำให้งานมันไปได้สวย อะชึบอะชึบเฮ้ยเอ้ย เฮ้ย เจ้ามือเร็วจัง มือเร็วนักนะเจ้าสีสีเลียตัวน้อย <laughs> สวัสดี ท่านเป็นผู้บริหารเมืองใหญ่ ฉันต้องหยิบเอ้ย หยิบไม่ทันเว้ย โถ่เว้ย ชึบชึบเดี๋ยวชึบชึบโอเคเสิร์ฟไก่ก่อนแป๊บ เอาเด้ นี่ข้าวกำลังจะสุก ข้าวกำลังจะสุกแล้วคุณผู้ชมครับ ขโมยไก่จึ๊บนี่ไก่ของเราไอ้น้องมาใส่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 แล้วก็เสิร์ฟ สวย สวยห่อสวยห่อกินหมับ ของก็เพื่อจะหั่นไวขึ้นนะโอเค วางไว้โอเค วางไว้ เตรียมไก่เตรียมไก่เข้าไว้เตรียมข้าวไปด้วย เตรียมเนื้อแดงอีกอันหนึ่งแล้วกันมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไหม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 โอเคโอเคโอเคเพื่อนทำผ่านเพื่อนผ่านอยู่นะเพื่อนผ่านอยู่นะเพื่อนไม่ผ่านเราแย่เลยนะวุ้ยระวังโดน ระวังโดนนะ หยิบมาเสิร์ฟก่อนเลยละกัน เกเตรียมเอาข้าวไว้มาเดี๋ยวเราจะกินเนื้อแดงรอมับ หวังเพื่อจะหั่นเร็วขึ้นนะ <laughs> โอเค เอาไก่มาวางก่อนเลยละกันทำการเสิร์ฟ one two สวยครับ three จังหนับจังหนับเว้ย <laughs> เอาชึบเนื้อแดงของเราเว้ย แดงของเราเว้ยเฮ้ยหยิบมามีเวลา42วิครับจังหวะนี้มีเวลา12วิมีเวลา42วิจะทันหรือไม่โอเคเหลือ35เหลือ35แล้วอะโคตรไว กินหมับเขาให้เพื่อนจะทันหรือเปล่าเพื่อนจะทันหรือเปล่าหม้อต้มไร้น้ำมันหม้อต้มไร้น้ำมัน เสิร์ฟเว้ยแต้มทันเปล่าแต้มทันเปล่าน้องหมาแต้มทันเปล่าน้องหมาแต้มทันเปล่าโอเค6 5 4 3 2ไอ้ไม่สุกไอ้ยกมาไม่สุก ฉันเห็นนะ เธอยกหม้อไม่สุกไปฉันเอาแล้วครับเป็นไงกันบ้างครับสนุกหรือเปล่านะครับผมถ้าสนใจนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้กันนะฮะแล้วก็เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับจะเป็นเกมอะไรสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายนะจ๊ะ